เอาละครับมาอยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาทำอะไร วันนี้อ่าไม่ได้มารีวิวรถดีกว่า แต่มาแนะนำรถราคาล้านกลางๆดีกว่าเนาะว่ามีรุ่นไหนที่น่าใช้บ้าง แล้วรุ่นไหนดีหรือเด็ดกว่า โอเค เรื่องราวตามนี้ไปดูกันดีกว่าครับ นี่เลย มาเริ่มกับคันนี้เลย Benz C สาม ห้า ศูนย์ E AMG Dynamic นะครับ บอกก่อนว่ารถคันนี้โคตรประหยัด เครื่องเครื่อง สองพัน นะ เครื่อง สองพัน ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร เครื่องก็ไม่ได้กลางๆ ไม่ได้ใหญ่มากเกินไป แล้วโคตรประหยัด ขับไป สี่สิบ กว่าโล สี่สิบสาม โล สี่สิบสาม โลครึ่งมั้งประมาณนี้ น้ำมันไม่เสียสักหยดเลย จริงๆ ไม่เสียสักหยด แม้แต่หยดเดียวก็ไม่เสีย ขับไฟฟ้าล้วนเงียบๆ รอบรอบเครื่องจะอยู่ที่ศูนย์เงียบๆไหลๆ โอเค มาดูคันนี้ดีกว่า คันนี้อยู่ที่ร้านกลางๆ อยู่ที่ประมาณล้านสี่ห้าล้านสี่ห้าล้านสี่เก้าประมาณนี้นะผมถ้าผมจำราคาผิดเดี๋ยวผมอัปเดตให้ โอเคครับ มาทีนี้ดีกว่า ไมล์จะอยู่ที่เจ็ดหกสามแปดแปดเว้ยลิขสิทธิ์วายปิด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 นี่ ไมล์ที่เจ็ดหมื่นหกนี่ trip A นะ ข้างบนนี้ trip A ข้างล่างอันนี้ trip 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 โดยรวมเอเวอเรสโดยรวม นี่จะเขียนว่า plug-in hybrid เลยนี่รอบเครื่องเบนซิน มีระบบ E เป็นระบบอ่าของ อี คิว เอ้ยไม่ถึง อี คิว ต้องต้องพูดอย่างนี้ว่าไม่ถึง อี คิว ดีกว่า แต่ถามว่าประหยัดไหม การชาร์จแบตรอบนึงเนี่ยถามว่าชาร์จนานไหมกับไฟบ้าน ผมว่าถ้าเทียบกลมๆอาจจะประมาณสี่สิบประมาณ หกจุดสาม กิโลวัตต์ก็ประมาณถ้าชาร์จจนจนจนหมดเลยนะ ใช้จนหมดจนยันเต็มเนี่ย จะอยู่ประมาณอ่ากลมๆ ห้า ชั่วโมงถึง หก ชั่วโมงประมาณนี้ เพราะตอนแรกอ่ะก็ตอนที่ผมชาร์จคือตอนนี้ตอนนั้นคือหมดไม่ยังไม่เกลี้ยงหรอกอยู่ประมาณสักกี่สิบเปอร์เซ็นต์ละประมาณสิบประมาณห้าหรือสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ รู้สึกว่าผมชาร์จประมาณเที่ยง ผมถอดออกตอนประมาณเกือบทุ่มหนึ่งเต็มแล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค มา เปิด on ดีกว่า จอเล่นอะไรได้บ้างนะคร่าวๆ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนี่ไง บอกชัดเจนว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมเล่นมาแล้วหน่อยหนึ่ง จากเต็มร้อยนะ คือเล่นมาแล้วหน่อยหนึ่ง เล่นได้ Fuel consumption ลิตรต่อร้อยกิโล คือร้อยกิโลเราจะใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนั่นเอง ถ้ายิ่งศูนย์ต่อร้อยกิโลโอ้โห โคตรประหยัดเลย นี่ range total รวมก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ electric range เนี่ย ก็คือจะวิ่งได้ไฟฟ้าเนี่ย สิบเก้า กิโล จากไอเนี้ย range total เนี่ย คือใช้ใช้ระหว่างไฟฟ้ากับน้ำมันรวมกันจะอยู่ที่ สามร้อย สามร้อยเก้าสิบสาม กิโลนั่นเอง มาอันนี้ก็เอาเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมกดนี่ไง Eco Display เบนซ์ใหม่ๆที่ว่าจะเป็นตระกูลพวกเบนซ์น่ะหลายค่าย เอ้ยไม่ใช่หลายค่าย เบนซ์น่ะหลายๆรุ่นแล้วเนี่ย ใช้เป็นแบบนี้แทน นี่กิโลศูนย์ไอศูนย์จุดศูนย์กิโลโบนัสฟิตสตาร์เอ เอฟ อาร์ สตาร์อะไรไม่รู้ ผมก็แปลไม่ถูก นี่ไง from start นี่ จากสตาร์ทจากสตาร์ทที่เราอยู่อ่ะ จะใช้น้ำมันไปกี่ลิตรต่อร้อยกิโล เห็นไหม มันจะมีขึ้นบอกละเอียดหมดเลย from reset ก็คือ reset ทั้งหมดว่ากี่ชั่วโมงแล้ว อะไรอย่างงี้ก่อน reset เครื่องปิดตอนวิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ โดยรวมเนี่ย เมื่อกี้ดีกว่า from start ตั้งแต่จาก start แต่ตอนนี้ตอนนี้อันนี้คือจับไปตอนนี้ผมไอ ผมจับไปตอนนี้แทน ตัวนี้ไอ้คำว่า off ศูนย์เนี่ย เครื่องยนต์ไม่ดับ แต่พอหลังจากเป็นเป็น from reset ก่อน reset เนี่ยโดยรวมเนี่ย เครื่องเครื่องยนต์ที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่สตาร์ทเลยแล้วขับได้เนี่ยจะอยู่ที่พันห้าเก้าสิบแปดกิโล โคตรประหยัดเลย จริง ๆ นะ นี่ก็นี้ประหยัดจริงจังจริงจังนี่ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์กิโลละมา อันนี้ก็จะเป็นทริปโดยรวมมาหมดแล้ว โอเค คันนี้อยู่ล้านสี่เก้า ผมบอกอยู่ประมาณล้านสี่เก้าปิดปะไปดูมินินี่ว่า คันนี้ล้านสี่เก้าสภาพโดยรวมยังไม่ทำเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้เป็นรีวิวคลิปเต็มเจาะจงรุ่นนี้เลย C สามศูนย์ E A M G เป็น A M G Dynamic ด้วยนะ เออ เป็นไฮบริด เป็น plug-in hybrid เดี๋ยวผมมาคันนี้มารีวิวเต็มบอกราคาก่อนว่าล้านสี่นะจ๊ะ จุจุ ฟรีดาวน์เหมือนกันทั้งคู่ จัดได้เต็มทั้งคู่เหมือนกัน มามินิเลย Mini Cooper S Clubman Hightrim ตัวสี Pure Red Burgundy รีวิวยังจำได้แล้วดูหลังคาอย่างที่ผมบอกอีก สองเป็น two-tone นะ เป็นหลังคาสองสีหลังหลังคากับตัวเราสองสี อันนี้สีหนึ่งอันนี้จะเป็นออก ถ้า เอาจริงมันจะเป็นออกเงินเงินเหลือบเหลือบทองทองหน่อยอ่อนๆนะอ่อนๆเลย แต่ถ้าเป็นเนี่ยเห็นว่าถ้ามุมเนี้ยจะเป็น คือตากับกล้องเนี่ยไม่รู้ว่าจะเหมือนกันป่ะนะ อันนี้จะเป็นสี Pure Burgundy Red ก็คือมันจะไม่ออกแดงๆ มันจะไม่แดงอะมันจะเป็นม่วงไปเลย มันจะเป็น Pure Burgundy ก็คือจะออกม่วงๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆ สีออกเงินเงินเหลืองเหลืองออกทองทองนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่คันนี้จะเขาเรียกว่าไม่มีระบบไฮบริดนะ แต่ถามว่าประหยัดไหมประหยัดแล้วก็พื้นที่ใช้สอย ค่อนข้างกว้าง รถดูเตี้ยก็จริงนะ แต่พอเรานั่งลงไปสามสี่กำปั้นนับจากบนหัว นับจากหัวเราเนี่ยขึ้นไปตรงเงี้ยปั้นขึ้นมา สามสี่กำประมาณสองสามกำปั้น ความสูงตั้งแต่เรานั่งอยู่ถึงหลังคาสามสี่ประมาณสองสามกำปั้น เครื่องยนต์คันนี้อยู่ที่ สองพันซีซีเท่ากันก็จริง แต่คันนี้ไม่มีระบบไฟฟ้านะ บอกก่อนไม่มีระบบไฟฟ้าไม่ใช่ไฮบริด แต่ถามว่าประหยัดน้ำมันเท่าคันนู้นไหมไม่ แต่คันนี้มันจะมีดีข้อหนึ่งอย่างหนึ่งคือ มันสวยมันเก๋ น่ารักพูดอย่างนี้ดีกว่า ประตูฝาท้ายเป็นตู้กับข้าวไม่ใช่เตะเปิดเหมือนไอ้นี่นะ เนี่ยตรงนี้มันเป็นโช้คด้วยเห็นปะ นี่ นี่ทะเบียนนะหนึ่งไอ้หกหกหนึ่งเก้าเลขสวย จูๆนะอย่าให้ใครรู้ล่ะ เลขสวย โอเค อ่า คือมันเก๋ก็ตรงนี้แหละ แล้วทีนี้พับเบาะได้ พับเบาะได้เหมือนกัน แต่เราต้องกดจากตรงนี้ลงไปต้องเราต้องกด เอ้ยต้องได้จากตรงนี้ลงไปถึงจะพับเบาะได้ แต่คันนู้นคันนี้พับสี่สิบอ่าเขาเรียกว่านะ สี่สิบอ่าเอ้ยเดี๋ยวนะ สี่สิบสี่สิบหกยี่สิบไม่ได้ แต่อันนี้ต้องพับแบบว่าสี่สิบหกสิบเท่านั้นถึงจะพับได้ แต่คันนู้นสี่สิบสี่สิบยี่สิบ อืม ดีเสียต่างกัน แล้วแต่โจทย์ คือผมต้องพูดว่าโจทย์คนใช้งานแต่ละคนต้องไม่เหมือนกันดีกว่า คันนู้น เน้นเที่ยวไกลๆกำลังแรงม้าเยอะหน่อยกำลังแรงม้าเพิ่มขึ้นมาหน่อย อ่าเขาเรียกว่าจากอันนี้ร้อยเก้าสิบสองอันนี้สองร้อยสิบเอ็ดบวกกำลังแรงม้าไฟฟ้าด้วยแล้วล้อเราเราคันนี้จะไปเที่ยวได้ไกลมากกว่าไหมประหยัดมากกว่าไหมอยู่ที่มือของคนของทุกคนเลย อันนี้ ล้อกับคันนี้ยางคันนี้มากับที่สองห้าห้าสี่ศูนย์ แซด อาร์ เอ้ย แซด อาร์ หรือเปล่าวะ ขอโทษครับพูดไม่เพราะ แซด อาร์ สิบแปด ยางคันนี้พิเศษตรงนึงยางเป็นยาง Pirelli พี ศูนย์ ด้วยเหมือนกัน คันนี้เป็น พี ศูนย์ นะ เป็นเขาเรียกว่ายางนี้ก็ไม่ธรรมดานะบอกก่อนยางเป็นยาง พี ศูนย์ เป็นยางกึ่งสนามเป็นยาง run ยังไม่ใช่ยาง run flat อันนี้เป็นอะไร ตืดตืดอึ๊บยางกับขนาดอุ้ย เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ สองห้าห้าสามห้า แซด อาร์ สิบเก้าขอบสิบเก้าอันนั้นสิบแปดคันนั้นเล็กกว่านิ้วหนึ่งอันนี้ใหญ่กว่านิ้วหนึ่งแค่นั้นเอง ถามว่าประหยัดพอกันไหมเหมือนกัน ประหยัดเหมือนกันแต่เขาเรียกว่าคันนี้จะเป็นไฟฟ้าที่ว่าจะดีกว่าก็คือ วิ่งได้ไกลกว่าน้ำมันไม่เสียสักหยดวิ่งได้สี่ไปวิ่งไปสี่สิบกว่าโลน้ำมันไม่เสียสักหยด แต่นี้ก็นิดนึงนิดนึงแล้วแต่มือเท้าคนแล้วแต่โจทย์คนใช้งาน คือถ้าชอบความเก๋ความกู้ต้องคันนี้ ความน่ารักต้องคันนี้คันนู้นเน้นหรูดูแพง เน้นเดินทางไกลไปไปกับครอบครัวสายครอบครัวต้องคันนี้ โอเคครับล้านกลางๆมีสองรุ่น คันนี้หนึ่งห้าเก้า คันนู้น หนึ่งสี่เก้าต่างกันแสนหนึ่งเอาแต่คันนี้จะบอกก่อนว่าคันนี้ปีจะลึกกว่านิดนึงประมาณปีสองปี ไม่เยอะกว่าประมาณอ่าจากคันนี้สามหมื่นอันนี้เยอะกว่าสี่หมื่นหน่อยๆโอเคครับ เรื่องราวตามนี้ครับ หากลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อแจ็คได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หก แปด หก เจ็ด สาม เจ็ด หรืออีกเบอร์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า นั่นเองนะครับ หรือว่าใครอยากมาดูรถตัวรถไปเป็นได้เลยก็ต้องนี่เลย โฟร์ King Luxury Car ของผมเองก็ ใครอ่า search ไม่เจอใน Google Map หรือว่าไอ้ Apple Map search ไม่เจอทักหาแจ็คได้เลยแจ็คส่ง location ให้ทันที โอเคครับ เรื่องราวตอนนี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย